จริงๆแล้วไฟเครื่องบินต้องกลับมาถึงกรุงเทพตั้งแต่6 โมงแล้วแต่ว่าตั้ง2 ทุ่มแน่บอสถึงจะกลับมาเธอไปไหนกับใครมากันแน่ ฉันได้กลิ่นน้ำหอมจากตัวเธอแล้วฉันก็ รู้ว่าตัวเองกำลังจะร้องไห้แม้ว่าฉันจะแสร้งทำเป็นยิ้มทักทายเธอ บอสทำหน้าตกใจนิดนึงที่ฉันนั่งอยู่ตรงเนี้ย ฉันชิงพูดก่อนเลยไม่ให้เธอให้ทันแก้ตัว บอสไปไหนมาเหรอคะ ทำไมบอสไม่เคยบอกหนูเลยคะว่าบอสไปไหนมาค่ะ บอสโกหกหนูทำไมคะ บอสแอบไปหาใครไปอยู่กับใครมาเหรอคะ หนูรู้นะคะว่าบอสไปญี่ปุ่นมาค่ะ พี่ๆเขาบอกหนูที่ทำงานนะคะ เขาบังเอิญรู้มาทำไมบอสต้องโกหกหนูด้วยคะ แล้วนั่นดอกไม้อะไรอะคะบอส ดอกไม้ของใครคะบอสไปไหนมาคะ ฉันพูดฉันพยายามจะยิ้ม แต่ปากของฉันก็สั่น เพราะน้ำตาของฉันมันเอ่อคอเบ้าไปหมดแล้วอะหลักฐานก็เห็นอยู่ว่าเธอกลับมาพร้อมกับช่อดอกไม้ด้วยอะ แล้วเธอก็ไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ เธอไม่รู้ว่าฉันมารอเธออยู่ตรงนี้แต่เธอกลับมาพร้อมกับช่อดอกไม้ของใครกันน่ะ มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากเธอแอบไปเจอใครมาแล้วใครบางคนก็ให้ดอกไม้กับเธอ ใครคนนั้นคือใครผู้หญิงหรือผู้ชายกันนะ ฉันกลัวไปหมดเลยอะนาทีนั้นฉันกังวลมาก กังวลเหมือนกับว่าฉันจะขาดอากาศหายใจอยู่แล้วฉันแทบจะ อยากกรีดร้องออกมาแล้วก็อยากไปกระชากเสื้อเธอว่าเธอทำอะไรอ่ะลับหลังฉันน่ะไหนเธอบอกว่าเธอเป็นแฟนฉันไงอ่ะแล้วทำไมเธอถึงทำแบบนี้อ่ะ บอสนอกใจหนูใช่ไหมคะ หนูอยากฟังคำอธิบายค่ะทำไมบอสทำแบบนี้กับหนูอะคะ
พัดทำไมเธอมาอยู่ที่นี่อ่ะ ฉันไม่รู้เลยนะว่าเธอมาอยู่ที่นี่
ก็บอสไปไหนมาคะ บอสไปไหนกับคนอื่นมาใช่ไหมอ่ะบอสโกหกหนูอีกไม่ได้แล้วนะคะหนูเห็นอยู่อ่ะหลักฐานคามือขนาดเนี้ย
พัดเดี๋ยวก่อนนะ ฉันปวดหัวไปหมดจริงๆเลยเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย นี่เธอรู้ไหมว่าเธอควรจะบอกฉันว่าเธอมาที่นี่อ่ะเธอมาบ้านฉันเธอก็บอกฉันก่อนสิคราวหลังอ่ะ
ทำไมหนูจะมาไม่ได้คะ หนูเป็นแฟนบอสนะ
พาร์ทมันไม่ใช่อย่างนั้นนะใจเย็นก่อนสิฟังที่ฉันพูดก่อน
บอสจะแก้ตัวอะไรอะคะถ้าบอสจะคิดเรื่องแก้ตัวหนูจะกลับแล้วค่ะ ถ้าบอสไม่อยากจะคบกับหนูไม่อยากจะจริงจังกับหนูอะหนูยอมถอยไปก็ได้นะคะ
พาร์ทไม่ใช่เลยนะนี่เธอฟังฉันก่อนได้ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งบ่นอะไรนักเลย ฉันกลับมาเหนื่อยๆนะ
บอสทำไมบอสพูดแบบนี้อะ
ก็ฉันซื้อดอกไม้เนี่ยฉันกว่าฉันจะไปหาได้อะ แล้วกว่าฉันจะไปหาเธอที่บ้าน เธอก็ไม่อยู่ที่นั่น ฉันก็รออยู่ตั้งหลายชั่วโมง ฉันจะซื้อดอกไม้มาให้เธอเนี่ย พัด ฉันไปหาเธอที่บ้าน เธอเข้าใจไหม แล้วเธอก็ไม่อยู่ที่นั่นน่ะ ฉันจะซื้อดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์เธออะ
อะไรนะคะ
ก็ฉันบอกว่าฉันซื้อดอกไม้เนี่ย ฉันไปที่ร้าน ฉันกลับมาจากญี่ปุ่น ฉันซื้อดอกไม้จะไปให้เธอ แล้วเธอก็ไม่อยู่ที่นั่นน่ะ ฉันจะทำเซอร์ไพรส์อ่ะ ฉันไม่รู้ว่าเธอหายไปไหน ฉันก็เลยกลับมาที่บ้านก่อน
บอสไม่บอกหนูเลยอะคะ
ก็ถ้าบอกเธอมันจะเป็นเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
จริงเหรอคะบอส
ก็ใช่นะสิ
แล้วเรื่องที่บอสไปญี่ปุ่นนะคะ บอสไปหาใครคะ พวกพี่ๆเขาบอกว่าเห็นรูปบอสโพสรูปดอกไม้ด้วยอะค่ะ ดอกลิลลี่สีขาว
ฉันขอโทษนะพัดความจริง ทุกๆปีอ่ะฉันจะไปญี่ปุ่น 2-3 วันน่ะ คือมันเป็นวันครบรอบวันตายของอากิโกะอะฉันแค่ไปไหว้หลุมศพอะนะ ดอกไม้นั่นเป็นดอกไม้ที่วางตรงหลุมศพนั่นแหละ ฉันไม่อยากบอกเธอเพราะว่าฉันกลัวเธอจะเข้าใจผิดแล้วก็งอนฉันน่ะ ฉันอุตส่าห์ปิดเรื่องนี้แล้วอะแต่ยังมีคนเอาไปบอกเธออีกเหรอเนี่ย แย่จริงๆเลย
ไปไหว้หลุมศพคุณอากิโกะเหรอคะ
ใช่ เมื่อวานน่ะเป็นวันที่ครบรอบวันที่เธอฆ่าตัวตายน่ะ ฉันเลยไปไหว้หลุมศพเธอก็เท่านั้นน่ะ ฉันไปทุกปีเลยนะ ฉันไม่กล้าบอกเธออะพัด
บอสน่าจะบอกหนูนะคะ ถ้าบอสบอกหนูหนูก็เข้าใจอะค่ะ ว่าบอสจำเป็นต้องไปจริงๆอะค่ะ อยู่ดีๆบอสไปแล้วบอสไม่บอกหนูเลยอะ
ก็ฉันกลัวว่าเธอจะโกรธฉันนะสิพัด ก็ในอดีตอะเคยมีผู้หญิงที่คบกับฉันเหมือนกัน แล้วก็พอรู้ว่าฉันขอไปไหว้หลุมศพแฟนเก่า เธอคนนั้นก็โกรธแล้วก็ขอเลิกกับฉันเลยอ่ะ ฉันเจ็บมาก ฉันก็เลยไม่กล้าจะบอกใครอีกว่า ฉันไปไหนตอนที่ถึงวันครบรอบวันที่อากิโกะจากไปอ่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเกิดฉันจะไปไหว้หลุมศพคนคนหนึ่งอ่ะ เธอรู้แบบนี้เธอโกรธฉันใช่ไหมพัด แบบนี้ฉันถึงไม่อยากจะบอกเธอยังไงล่ะ ฉันรู้ว่าเธอต้องงอนน่ะ ฉันถึงได้ซื้อดอกไม้ที่จะกลับไปง้อเธอด้วย เพราะฉันคิดว่าฉันจะบอกเรื่องนี้กับเธออยู่แล้ว ว่าวันไหนคือวันตายของอากิโกะอ่ะ ฉันทำผิดมากใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่รู้เลยว่าเธอมารอฉันที่บ้านน่ะ ฉันจะซื้อดอกไม้มาง้อเธออยู่อ่ะ
หมายความว่าบอสไม่ได้มีคนอื่นที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ได้มีใครอีกคนที่ไทย บอสมีแค่หนูคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่สิ พัด ฉันแคร์เธอนะ ฉันถึงกลัว ฉันไม่กล้าบอกเธอ ฉันไม่นึกว่าฉันจะกลัวขนาดเนี้ย ฉันไม่กล้าบอกเธอเรื่องไปไหว้หลุมศพอ่ะ ฉันกลัว ฉันก็ไม่นึกว่าฉันจะกลัวเธอขนาดนี้นะพัด ฉันกลัวว่าเธอจะโกรธ ฉันก็เลยไม่กล้าพูดจริงๆ ฉันกลัวมากเลยอ่ะ เธอทำให้ฉันกลัวนะ
บอสกลัวอะไรหนูอะคะ ที่จริงบอสบอกหนูก็ได้อะค่ะ หนูไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะ หนูจะไม่งอนบอสด้วยอะค่ะ
ก็ฉันกลัวว่าเธอจะไม่รักฉันน่ะ ฉันกลัวว่าเธอจะทิ้งฉันไปอีกคนน่ะ ฉันไม่อยากจะสูญเสียใครอีกแล้วพัด ฉันเสียมามากพอ ฉันกลัวว่าฉันจะเสียเธอไปอ่ะ
บอสพูดฉันเห็นขอบตาเธอแดง เธอเหมือนจะร้องไห้ เธอดูเหนื่อยมาก เธอเพิ่งกลับมาแต่ว่าเธอไปหาซื้อดอกกุหลาบมาให้ฉัน เพื่อที่จะทำเซอร์ไพรส์อย่างนั้นเหรอ ฉันคิดแบบนั้น ฉันก็อยากจะเข้าไปกอดเธอจริงๆอะ บอสคะ หนูไม่รู้มาก่อนเลยอะค่ะ แต่หนูไม่โกรธบอสค่ะ หนูไม่งอนอะไรแล้วค่ะ ตอนแรกหนูงอนนะคะ หนูน้อยใจอะค่ะ ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าบอสกลัวหนูเพราะบอสเกรงใจหนูที่หนูเป็นแฟนบอสใช่ไหมคะ ถ้าทุกอย่างที่บอสทำผิดไป มันเป็นเพราะว่าบอสรักหนูเหมือนกัน หนูก็ให้อภัยได้อะค่ะ ถ้าบอสทำไปเพราะว่าบอสรักหนูอะค่ะ
จริงเหรอ เธอไม่งอนฉันใช่ไหมพัด ฉันนึกว่าฉันต้องใช้เวลาในการง้อเธอหลายวันซะอีกอะ นี่เธอหายงอนเลยเหรอ
ค่ะ หนูหายแล้วค่ะบอส หนูเพิ่งหายงอนเมื่อนาทีที่แล้วนี้เองอะค่ะบอส
ทำไมเธอน่ารักกับฉันขนาดนี้อะพัด ดอกไม้เนี่ยฉันซื้อมาให้เธอ ฉันตั้งใจมากนะ ว่าฉันจะมาง้อเธออะ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะบอส หนูไม่ได้สนใจดอกไม้ มันสวยก็จริงค่ะ หนูขอบคุณนะคะ หนูแค่ต้องการจะเห็นบอสก็พอค่ะ บอสที่อยู่กับหนูก็พอนะคะ บอสจะไปไหว้หลุมศพรำลึกความหลังหรือว่าไปไหว้คุณอากิโกะก็ไม่เป็นไรค่ะ คราวหน้าบอกหนูนะคะ เพราะหนูอยากจะไปด้วยค่ะ หนูอยากจะไปไหว้หลุมศพของเธอด้วยคนค่ะ เพราะว่าเธอเคยเป็นคนสำคัญของบอส ถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับว่าคุณอากิโกะก็เป็นคนสำคัญของหนูด้วยเหมือนกันค่ะ หนูก็อยากจะรักเธออย่างที่บอสรักด้วยนะคะ
พัด ทำไมเธอดีกับฉันมากขนาดนี้อ่ะ เธอดีกับฉันจริงๆ ฉันขอบคุณนะพัด ดอกไม้เนี่ยฉันตั้งใจจะให้เธอนะ พัด ฉันรักเธอ
หนูก็รักบอสเหมือนกันค่ะ หนูรักบอสมากนะคะ
ฉันรักเธอจริงๆพัด ฉันรักเธอมาก เธอน่ารักกับฉันจริงๆอ่ะ ฉันไม่อยากเชื่อว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้ที่ได้เจอเธอนะ เธอเป็นคนดีมากเลย เธอใจดีกับฉันจังอ่ะ
ก็หนูชอบบอสมากนี่คะ
ขอบคุณนะพัด ฉันขอบคุณ
บอสยิ้มและเธอก็ส่งช่อดอกกุหลาบนั้นมาให้ฉัน ฉันรับมันไว้ ฉันดีใจที่ในที่สุดเราสองคนก็ได้ปรับความเข้าใจกัน และฉันได้เห็นอีกด้านของเธอมากขึ้น ว่าคนอย่างบอสนะก็กลัวใครเป็นด้วยอะ และคนคนนั้นที่เธอกลัวก็คือฉัน เป็นเพราะว่าเธอแคร์ฉัน และเป็นเพราะว่าใจของพวกเราอ่ะมันตรงกัน ฉันอยากจะทำให้ดีเลยล่ะ จะให้เธอรักฉันมากกว่านี้ให้ได้ ฉันสัญญากับตัวเองเลย